ข้าพเจ้านางสาวพัชสิตาศักดิ์ศินาคุณ วันนี้ขอตั้งจิตอธิษฐานบารมี หากใครก็ตามที่ทำร้ายข้าพเจ้าด้วยกายวาจาใจ ข้าพเจ้าขอยกโทษอโหสิกรรมให้ทั้งหมด ไม่ถือโทษ ไม่โกรธเคืองกันในภพชาตินี้ และชาติหน้าไม่ว่าใครก็ตามที่เคยทำกับข้าพเจ้ามา ตั้งแต่ภพชาติใดก็ตาม ข้าพเจ้าไม่ถือโทษโกรธเคือง ข้าพเจ้าขอยกโทษอภัยโทษ ไม่ผูกใจเจ็บ ไม่ผูกใจแค้น ไม่ผูกใจจำ วันนี้ข้าพเจ้าขออธิษฐานบารมีต่อ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล ขอให้ฟ้าดินรับรู้ ฟ้าดินรับทราบ ลมส่งเสริมน้ำอวยพรดินเสริมส่ง เปิดประตูสวรรค์ให้กับข้าพเจ้าได้รับพลังพิเศษในการช่วยเหลือผู้คนให้เปลี่ยนแปลงชีวิตกันอย่างอัศจรรย์ใจ หากข้าพเจ้าไม่เคยเหลือเงินติดตัว ยี่สิบ บาท บ้านทุกหลัง รถทุกคันของข้าพเจ้า ไม่ได้ได้มาจริงจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ไม่ได้ได้มาจริงจากสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ลงมือทำ ขอให้ข้าพเจ้าได้ตายในคืนนี้เลย แต่หากข้าพเจ้าได้มาจริง ขอให้ผู้คนเกิดการตื่นรู้และเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการอธิษฐานบารมีนี้ หากบ้านทุกหลังรถทุกคันธุรกิจของข้าพเจ้าได้มาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ขอให้ข้าพเจ้าเจริญวันเจริญคืน ให้มีพลังมากมายมหาศาลในการช่วยเหลือผู้คน ขอให้ผู้คนที่เข้ามามีแต่คนดีมีแต่กัลยาณมิตร หากใครที่เป็นคนชั่ว คนไม่ดี ขอให้เขาแพ้ภัยตัวเองไป ข้าพเจ้าไม่ขอพบเจอคนที่ทำให้ข้าพเจ้าที่ผายหายนะทุกรูปแบบ ข้าพเจ้ามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะช่วยเหลือผู้คนมากมายมหาศาลทั่วโลกให้เปลี่ยนแปลงชีวิตแบบที่ข้าพเจ้าเปลี่ยนแปลงได้ ให้เขาได้ผลลัพธ์มากกว่าที่ข้าพเจ้าได้ ให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตยิ่งกว่าข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้ารู้แล้วว่าการไม่มีความยากจนมันลำบากมากเพียงใด วันนี้ข้าพเจ้าตื่นรู้แล้ว แล้วไม่ได้เก่งไปกว่าใคร เพียงแต่เราทำอะไรได้ก็จึงบอก สิ่งที่ข้าพเจ้าสอนทั้งหมดคำพูดทุกการลงมือทำทั้งหมด เป็นความจริงที่ข้าพเจ้าได้ทำได้จริง ด้วยกายวาจาใจ คำพูดของข้าพเจ้าทุกอย่าง จะมีทั้งถ้อยคำทั้งเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีจิตตั้งต้นในการให้ทั้งนั้น ฟ้ารับรู้ดินรับทราบ ลมส่งเสริมน้ำอวยพร หากไม่จริงตามที่ข้าพเจ้าพูดขอให้ตายไม่ได้ผุดได้เกิด แต่หากสิ่งที่ข้าพเจ้าพูดเป็นความจริง ขอให้ฟ้าดินเปิดทาง ขอให้สัมผัสสะเทือนเลื่อนลั่นปฐพี ขอให้คลิปนี้ผู้คนเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างอัศจรรย์ใจ ผู้คนได้เรียนรู้ชีวิตของข้าพเจ้า และเปลี่ยนแปลงชีวิตกันฉับพลันทันใด สามวันเจ็ดวัน ขอให้พวกเขาได้รับรู้การเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคม ขอให้พวกเขาตระหนักรู้ ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ แม้วันนี้เขาจะไม่ชอบข้าพเจ้า แต่วันหน้าเขาจะได้มาเปลี่ยนแปลงกับคลิปของข้าพเจ้าอย่างแน่นอน ทุกคลิปที่ข้าพเจ้าทำขอให้ฟ้ารับรู้ดินรับทราบสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล ฟ้าดินอำนวยอวยพร เปิดทาง แม้แต่ประตูทั้งสามโลก รับรู้รับทราบโดยทั่วกัน ด้วยจิตอันเป็นบุญกุศลนี้ข้าพเจ้าขอน้อมนำทุกบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปให้กับเทวดาฟ้าดินทุกสรรพสิ่งทุกสรรพสัตว์ผู้คนมากมายทั่วโลกได้สัมผัสสะเทือนเลื่อนลั่นกับสิ่งที่ข้าพเจ้าทำขอให้เขาได้รับผลบุญแม้แค่เพียงอนุโมทนาบุญก็ขอให้ได้รับผลบุญตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าไม่มีสิ่งใดที่จะพูด ไม่มีสิ่งใด ที่จะบอกให้เขาเชื่อได้ จึงใช้สัจจะอธิษฐานบารมี ในการบอกกล่าวเพื่อให้ฟ้าดินเป็นประตูเชื่อมต่อให้กับจิตใจของพวกเขาได้เกิดการเปิดทางตื่นรู้รับรู้รับทราบไป ยิ่งกว่าที่ข้าพเจ้าได้ผลลัพธ์ ขอผลบุญที่เราได้อธิษฐานจิตบารมีร่วมกันนี้ จงเป็นพยาน ให้การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งนี้ของข้าพเจ้าเติบโตก้าวกระโดดยิ่งใหญ่เกรียงไกร ให้ข้าพเจ้า ได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายทั่วโลก ให้เขาได้รู้จักว่า คนไทยสามารถเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ได้ข้าพเจ้าจะช่วยเหลือผู้คนตราบสิ้นลมหายใจสุดท้าย ขอฟ้าดินเป็นพยาน กั้นหายใจนะคะแล้วก็ปักธูปนะคะ